ข้อนี้เป็นข้อสอบเข้าม.4 ห้อง SMTE สอบไปเมื่อปี 67 นะครับ จากโจทย์สอบวิชาคณิตศาสตร์ ได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 71 คะแนน ปรากฏว่ามีสอบอีก 2 ครั้ง ถ้าสอบครั้งสุดท้ายได้ 83 คะแนน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น 74 แต่ถ้าสอบครั้งสุดท้ายเป็น 75 ค่าเฉลี่ยเป็น 72ถามว่าสอบไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ให้สอบทั้งหมดเนี่ยเป็น n ครั้งนะเพราะตอนแรกที่ค่าเฉลี่ย 71 เนี่ยก็คือยังไม่รวมอีก 2 ครั้งนะครับ ก็แสดงว่าตรงนี้จะเป็น n ลบ2ครั้ง จากสูตรนะครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับผลรวมข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูล หรือถ้าย้าย n ไปคูณนะครับ ก็คือผลรวมข้อมูลทั้งหมดเท่ากับ n คูณด้วย x bar ขอใช้ตัวนี้แล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องติดเป็นเศษส่วนนะครับ 71 คะแนนนะครับ n ลบ2ครั้ง เพราะฉะนั้นคะแนนรวมก็จับคูณกันเลยนะ เนี่ย n คูณ x bar 71 คูณ n ลบ2อันนี้ก็คือคะแนนรวมของ n ลบ2ครั้งนะครับ ยังขาดอีก 2 ครั้งนะ มีครั้งรองสุดท้ายครับ เราไม่รู้ สมมติเป็น x นะ เนี่ยคะแนนสอบนะครับรองสุดท้าย ส่วนสุดท้ายนะครับเป็น 83 เนี่ยบวกเข้าไป ก็จะเป็นคะแนนรวมทั้งหมดของ n ครั้งนะครับคราวนี้ n ครั้งเรา n ไม่รู้ ส่วนค่าเฉลี่ยของทั้ง n ครั้งก็คือ 74ก็คูณมาเลยนะ 74n นี่เป็นสมการที่ 1 ต่อไปอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ถ้าสอบครั้งสุดท้ายได้ 75 ค่าเฉลี่ยเป็น 72นะก็ทำเหมือนเดิมนะ ตอนแรกค่าเฉลี่ย 71 สอบทั้งหมด n ลบ2ครั้งเนี่ยเป็นคะแนนรวมนะครับของ n ลบ2ครั้ง รองสุดท้ายไม่รู้เนี่ยก็ x เหมือนกัน ส่วนสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เป็น 75 แล้วก็ค่าเฉลี่ยเป็น 72 เนี่ย n ครั้งนะครับ ค่าเฉลี่ย 72 ก็เป็น 72n เป็นสมการที่ 2 จาก 2 สมการนะครับ ก็จับลบกันนะเอาสมการที่ 1 ลบด้วยสมการที่2เนี่ยจะได้กำจัดตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้เหมือนกัน ลบกันหมด x ก็เท่ากันลบกันหมด ตัวนี้ลบกันนะครับได้ 8 ตัวนี้ลบกันได้ 2n เพราะฉะนั้น n จะเท่ากับ 2 ไปหารนะครับได้ 4 สอบทั้งหมด n ครั้งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 4 ครั้งนะครับ